ครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่3นะครับเราก็มาดูเรื่องของการ บัดกรี หลังจากที่เราพันลวดเสร็จแล้วย้ำลวดเสร็จแล้วนะครับเราก็มา เชื่อม บัดกรีรอยเชื่อมให้มันแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็ต้อง บัดกรีให้เขามีความแข็งแรงนะครับ คือให้ตัว ลวดแล้วก็ตัวสะพานไฟหรือหัวคอมเนี่ยนะครับ เป็น ไฟเดินได้ดีนะครับเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ นี้เราก็ต้อง บัดกรีให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ตัว เนื้อตะกั่วเนื้อลวด แล้วก็ไม่ให้สองขั้วติดกันนี่ไม่ให้ติดกันนะครับถ้าติดกันก็จะเกิดการช็อตลัดวงจร นะครับ เราจึงต้องระวังในการบัดกรีนะครับ กรีหรือเชื่อมนะครับใช้ตะกั่วในการเชื่อม ใช้ตะกั่วไล่ลงไปนะครับ ให้ทองแดงติดกันด้วยเนื้อตะกั่ว นะครับ ทองแดงกับตะกั่วติดกันนะครับ สะบัดตะกั่วออกหน่อย เพราะมันเยอะไปมากเกินไปมันก็จะ เกิดน้ำหนักด้วยแล้วก็เกะกะเดี๋ยวมันจะช็อตกัน นะครับ ตรงนี้เราต้องใจเย็นๆนะครับในการบัดกรี ตะกั่วติดกับหัวคอม สายที่เราย้ำไว้แล้ว ติดกับหัวคอมนะครับ เราต้อง ให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ ดูใกล้ๆไปเลย นะครับ นี้นะครับแล้วก็ มาบัดกรี ให้เขา ติด กันด้วยตะกั่ว ให้เขาติดกันด้วยตะกั่วนะครับ รอย ตะกั่วสองข้างนี้ติดกันไม่ได้นะครับ เราต้องเอาออก นะครับ ซูมให้เห็นถึงรูขุมขนเลย วันนี้พอดีเราใช้กล้องใหญ่นะครับในการถ่ายทำ มุมที่เราใช้ในการเชื่อมเราก็ต้องเชื่อมในมุมที่ ถนัดมือนะครับมันจะได้ ไม่ลงไปโดน ตัวอื่น นะครับ มุมถ่ายนี่มันไม่ค่อยจะตรงนะครับ พอดีดูลำบากนิดนึง มุมที่ใช้ถ่าย ลองเชื่อมให้มัน เกิดความแข็งแรงก่อนนะครับแล้วก็ขูดน้ำยาออก ไม่ให้ รอยเชื่อมติดกันนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปอาบน้ำยานะครับ ก็ทำอย่างนี้ทุกๆตัว นะครับ หันมุมดูมุมอื่น ลองดูมุมนี้นะครับ มุมนี้จะบัดกรีได้ไหม ลองดู ได้นะครับ ทำมุมให้เห็นนะครับ การบัดกรีเพื่อให้ ตะกั่วเข้าไปอยู่ในระหว่างช่องของทองแดงนะครับทำให้ ทองแดงมีการเชื่อม ประสานกันด้วยตะกั่วเพื่อให้ไฟ เดินได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ได้ดีสุด ทุกอย่างทุกขั้นตอนต้องละเอียดนะครับ พอสมควร ต้องเร่งแข่งกับเวลานะครับวันๆเราทำต้องให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่า มีคนสั่งเข้ามาเยอะ ทำไม่ทันกันเลยนะครับตอนนี้ พอได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็ ขูด ใช้ลวด ปลายแหลมนะครับใช้เหล็กแหลม ขูดร่องเพื่อให้รู้ว่าไม่ช็อตนะครับ ยังมีร่องอยู่ตลอด ถ้ามีตะกั่วมีอะไรเข้าไปอุดก็จะ ต้องขูดออกนะครับ เพราะว่าขั้วแต่ละขั้วนี่นะครับจะไม่ถึงกันนะครับ ครับเราก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ เข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ ใต้เว็บไซต์ก็จะมีลิงก์ให้ดูนะครับของ JT Center JT Product นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี